ข้อเดียว ข้อที่แล้วปัญญา ที่ อ๋อ ครับ ปัญญาข้อเดียว เออ
นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน สังคมดีมีระเบียบเป็นเครื่องวัด คนเคร่งครัดต่อวินัยไม่สับสน เหมือนดอกไม้ร้อยรวมไว้ไม่วกวน เป็นมงคลคือมาลัยไหว้บูชา ดอกไม้จำนวนมากที่วางรวมกัน หากวางอยู่กระจัดกระจาย ก็จะดูรกรุงรังและไร้คุณค่า แต่เมื่อนำมาร้อยรวมกันด้วยเส้นด้าย ก็จะกลายเป็นพวงมาลัยที่งดงาม เส้นด้ายที่ใช้ร้อยดอกไม้ จึงเปรียบเสมือนวินัย ที่เป็นกลไกในการควบคุมสังคม เพื่อให้คนอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข สังคมใดขาดวินัย สังคมนั้นก็ก้าวไปสู่ความเจริญก้าวหน้าไม่ได้ สังคมจะมีวินัย ต้องเริ่มที่คนในสังคมมีวินัยก่อน และคนที่สมบูรณ์จะต้องมีวินัยทั้งทางโลกและทางธรรม วินัยทางโลกคือระเบียบแบบแผน กฎกติกาที่ใช้สำหรับควบคุมสังคม เพื่อให้ดำเนินไปด้วยความราบรื่น วินัยทางธรรมคือศีล เป็นกฎสำหรับควบคุมพฤติกรรม ทางกาย วาจาของเรา ไม่ให้เป็นพิษแก่ใคร ไม่ให้เป็นภัยแก่ตนเอง ศีลห้าเป็นวินัยทางธรรมเบื้องต้น ที่ช่วยรักษาระเบียบวินัยของสังคม สังคมดีมีวินัย จึงต้องใช้ศีลห้าจัดระเบียบ ดังนี้ สังคมมีวินัยด้วยการรักษาศีลข้อหนึ่ง คือละเว้นจากการฆ่า คนเรานั้นไม่มีชีวิตสำรอง มีเพียงหนึ่งชีวิต ทุกคนจึงหวงแหนชีวิตของตนมากกว่าทรัพย์สินใดๆ พึงมีเมตตาจิตต่อกัน เพราะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ จะดลบันดาลให้มนุษย์ปลอดภัยในชีวิต ได้เท่าเมตตาที่มีในจิตใจ สังคมจะอบอวลด้วยความรัก ความเมตตาปราณี ไม่มีปัญหาอาชญากรรม เพราะเราทุกคนไม่เบียดเบียนกัน สังคมมีวินัยด้วยการรักษาศีลข้อ 2 คือละเว้นจากการถือสิทธิ์ในทรัพย์สินของผู้อื่น เราต้องไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว เพราะความเห็นแก่ตัวเป็นไฟที่เผาผลาญสันติสุขของสังคม ต้องรู้จักเคารพในสิทธิทรัพย์สินของผู้อื่น การแย่งชิงทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่น คือการทำลายความภูมิใจของตนเอง สังคมจะก้าวหน้าหมดปัญหาการทุจริตคดโกง เพราะเรามีความซื่อสัตย์สุจริต สังคมมีวินัยด้วยการรักษาศีลข้อ 3 คือละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ควบคุมตนไม่ให้เป็นคนใจหยาบมากรัก เป็นคนรักเดียวใจเดียว สิ่งที่สร้างความสุขในครอบครัว หัวใจสำคัญ ไม่ใช่สมบัติภายนอก หากแต่เป็นสมบัติภายใน คือความรัก ความอบอุ่นในครอบครัว สังคมจะสงบสุข ไม่มีปัญหาครอบครัว เพราะเรามีความพอใจในคู่ครองของตน สังคมมีวินัยด้วยการรักษาศีลข้อ 4 คือละเว้นจากการพูดวจีทุจริต เพชรเทียมแม้หมื่นเม็ด สู้เพชรแท้เม็ดเดียวไม่ได้ คำพูดเท็จแม้หมื่นคำ สู้คำจริงแม้คำเดียวไม่ได้ พึงมีสัจจะความซื่อตรงต่อกัน สังคมจะงดงามปราศจากการหลอกลวง เพราะเราพูดอยู่บนพื้นฐานแห่งความจริง สังคมมีวินัยด้วยการรักษาศีลข้อ 5 คือละเว้นจากการดื่มสุราเมรัย สุราและยาเสพติดมีประสิทธิภาพในการทำลายมนุษย์ สร้างความหายนะให้แก่สังคม เมื่อใดที่สติสัมปชัญญะถูกปกปิดด้วยอำนาจแห่งสุราเมรัย เมื่อนั้นการกระทำย่อมบูด คำพูดย่อมบิด ความคิดย่อมเบี้ยว สังคมจะเบิกบาน ปลอดภัยจากสิ่งมอมเมา เพราะเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุรายาเสพติด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าวินัยที่ศึกษาปฏิบัติตามดีแล้ว เป็นมงคลคือความเจริญอันสูงสุด เพราะเป็นเครื่องมือนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จในชีวิต สังคมจะดีจึงต้องเริ่มที่คนมีวินัยในตนเอง ด้วยการรักษาศีลห้า ถ้าทุกคนรักษาระเบียบวินัยของตนเองได้ดังนี้ ย่อมสร้างสังคมที่ดีได้อย่างแน่นอนค่ะ เป็นคนดีมีวินัยได้ประโยชน์ ป้องกันโทษไม่ให้เกิดประเสริฐศรี มีระเบียบมีวินัยใจเปรมปรี สังคมมีสันติสุข ทุกคืนวัน